โหนี่ขนาดว่า safe safe นะอาตมาว่า ก็ยังเอาเรื่องอยู่นะ ไม่รู้ว่าบางคู่กรณีเขาจะยอมแขวนนวมให้กันบ้างไหม หรือเขาจะยังใส่นวมให้กันอยู่เรื่อยๆแต่บางคู่เขาก็บอกว่าไม่ไหวแล้วชกกันจนเหนื่อย ไอ้ที่ชกกันมาเรื่อยๆขอแขวนนวมก็แล้วกันนะพี่นะ เห็นนวมของเด็กๆที่ซ้อมๆกันแล้วก็มีเศษฝุ่นติดอยู่เยอะนี่แสดงว่าเริ่มแขวนนวมแล้ว ยกตัวอย่างนะโยมนะเปรียบเทียบกับ การทะเลาะกันในบ้านในที่ทำงาน การมีปัญหากันด้วยเรื่องของอารมณ์ต่างๆหลากหลายนะเรื่องของอารมณ์ที่มากระทบสารพัดที่จะกระทบในแต่ละวันเนี่ยแต่บางคนก็รู้ว่าเราก็ยังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่นะแต่ขอซอฟๆแล้วกัน ไม่ถึงขนาดกับเอาเป็นเอาตายแต่บางคน ก็สวมแค่ถุงมือซัดกันจนปากแตกตาบวม นะเรียกว่าในที่ทำงานในโยมกระทบกระทั่งกันทางอารมณ์ทางสายตา ทางความคิดทางอะไรแบบใส่กันแบบเต็มๆแต่บางคนก็รู้อยู่ว่าเราก็ ยังมีโกรธอยู่นะ ยังอยากจะใส่แกบ้างเหมือนกันนะแต่ก็ขอแบบนมๆแล้วกันนะเซฟให้หน่อย อย่างน้อยๆก็ยังไม่เจ็บอะไรมากนัก จริงๆก็เป็นแบบนั้นเลยโยมแต่จริงๆแขวนนวมดีกว่าไม่ควรที่จะไปกระทบกระทั่งอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรกันทั้งนั้นเลยในที่ทำงานในบ้าน เกิดมาเจอกันแล้วพ่อแม่เกิดมาเจอกันแล้วลูกหลานเกิดมาเจอกันแล้วพี่น้องเกิดมาเจอกันแล้วอะไรอภัยกันได้ก็อภัยกันไปแขวนนวมไม่ต้องกระทบกระทั่งหัวใจกันได้ก็ดีนะ ไม่ต้องไปเจ็บเนื้อเจ็บตัว เนี่ยแต่ละหมัดที่โดนเข้าไปเนี่ยโยมโอ้โหนี่ขนาดว่า safe safe นะอาตมาว่า ก็ยังเอาเรื่องอยู่นะ โอ้ยังเอาเรื่องอยู่นะ แล้วถ้าหมัดจริงขึ้นมานี่นะ เตะซ้ายของตะวันฉายขึ้นมานี่อาตมาไม่รู้เหมือนกันว่า ตายคาเท้าเขาได้เหมือนกัน ฉะนั้นก็ขอให้เป็นข้อคิดสักเล็กน้อยว่าถ้าวันนี้ชีวิต ยังอาจจะต้องกระทบกระทั่งกันบ้าง สวมนวมให้กันก็ดีแต่แขวนนวมดีกว่าแขวนนวมดีกว่า นะไม่กระทบกระทั่งเลยก็ดี แต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆยังไงก็ ซอฟๆกันมานั่งคุยกันนะ เอามือแตะกันเล็กๆน้อยๆให้รู้ตัวว่าอย่างนี้ไม่ดีนะล้ำเส้นกันไปแล้วนะเกินไปแล้วนะอย่างนี้ ก็ขอเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆอย่าถึงขนาดกับ ใส่ถุงมือแล้วชกกันด้วยมือแข็งๆเนี่ยลำพังมืออย่างเงี้ยโยมอาตมาว่านะ โอ้ก็เอาเรื่องอยู่นะ แต่ถ้าอย่างนี้ก็เบาหน่อย แต่ไม่ชกกันเลยก็ดีกว่าเยอะ ก็ขอเป็นข้อคิดเตือนใจแขวนนวมได้ก็ดีเพราะชีวิตนี้ ได้เกิดมาเจอกันแล้วรักกันเมตตากันไม่รู้จะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ